สื่อการสอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่อง การอ่านทำนองเสนาะ มาตรฐานการเรียนรู้ สาระที่ 5 วรรณคดีและวรรณกรรม เข้าใจและแสดงความคิดเห็นวิจารณ์วรรณคดีและวรรณกรรมไทยอย่างเห็นคุณค่า และนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ตัวชี้วัด ท่องจำบทอาขยานตามที่กำหนด และบทร้อยกรองที่มีคุณค่าตามความสนใจ ในบทเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 บทเรียนเรื่องพระอภัยมณี ตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวก พระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวก เนื้อหาในตอนนี้กล่าวถึง ตอนที่สุดสาครถูกชีเปลือยผลักตกเหว แล้วพระฤาษีขี่รุ้งมาช่วย อุ้มสุดสาครขึ้นมาไว้บนภูเขา แล้วสอนสุดสาครว่า อย่าไว้ใจมนุษย์ เพราะจิตใจของมนุษย์ยากจะหยั่งถึงได้ คดเคี้ยวยิ่งกว่าเถาวัลย์ จึงไม่ควรเชื่อใครง่ายๆ มีแต่พ่อแม่เท่านั้นที่รักเราจริง ให้เรารู้จักพึ่งตนเอง คิดพิจารณาก่อนจะเชื่ออะไร ใครรักเราเราก็รักตอบ ใครเกลียดเราเราก็ต้องระวัง ให้รู้จักนำวิชาความรู้มาใช้ และรู้จักเอาตัวรอด ลักษณะบทอาขยาน พระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวก เป็นลักษณะกลอนแปด มีจำนวนคำวรรคละ 8-9 คำ การอ่านแบ่งวรรคกลอนแปด จำนวนวรรคละ 8 คำ แบ่งเป็น 3 2 3 จำนวนคำวรรคละ 9 คำ แบ่งเป็น 3 3 3 ตัวอย่างการอ่านแบ่งวรรค แล้วสอนว่า อย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุด ลึกล้ำ เหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คด เหมือนหนึ่งในน้ำใจคน บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 พระอภัยมณี ตอน สุดสาครเข้าเมืองการเวก บัดเยวดังงางเงง วังเวงแว่ว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะแงหาง เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารัก มักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรัก รักมั่ง ชังชังตอบ ให้รอบคอบคิดอ่าน ณ ลานนา รู้สิ่งใดไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา